สอบแล้วกินเหล้าสุขใจเสียจริงบ่ว่ากระเทยผู้หญิงกินลีกินซิงกระเทยทำตุน มันต้องฉลองสอบแล้วดีใจผุดผุนความมวนต้องมาสะดุดรุ่นพี่บอกว่าจบแล้วเฮ็ดหยัง ฟังเด้อเรียนจบนิติทำงานโรงงานแกบัญชีเลี้ยงลูกอยู่บ้านส่วนคนได้งานคือเด็กเกษตร เกี่ยวเขารับจ้างไถนาหุ่นรับจอบพิเศษศึกษาเอกต่างประเทศแง่ศาสตร์ให้แม่แล้วผัวฝรั่ง เรียนจบเอกคอมเฮ็ดแต่เว็บโปรคุปลาแต่งโตยังโก้ลอเตแต่ก็เดิมพันทั่วแดนเอกวินสุดยอดบุคคลที่ยังขาดแคลนคำนวณมือบางไฟแสนงานบุญเดือนหกเขาต้องมาหนึ่ง เรียนจบอีกศิลป์ปันเป่าเผาทานเอกบริหารจัดการนางเก็บตรงส่งค่านมลูกสังคมศึกษาจบแล้วมีงานพันผูกคือซอยอีแม่ตำหูกเอาผ้าไปขายให้การตลาดเรียนจบการเมืองมีงานรองรับทำผิดจะต้องโดนจับเพิ่งรับตำแหน่งเป็นตำรวจบ้านมีสามคณะบทเรียนเจ้าก็มีงานขวัญใจพี่น้องอีสานระเบียบประถมมิลพงษ์วงศิลป์ เรียนจบนิติทำงานโรงงานกับบัญชีเลี้ยงลูกอยู่บ้านส่วนคนได้งานคือเด็กเกษตร เกี่ยวข้าวรับจ้างไถนาหุ่นรับจอบพิเศษศึกษาเอกต่างประเทศแง่ศาสตร์ให้แม่ แล้วก็เอาผัว ฝรั่ง เรียนจบเอกคอมเฮ็ดแต่เบโปรคุปละแต่งโตยังโกลอเตแต่ก็เดิมพันทั่วแดนเอกวินสุดยอดบุคคลที่ยังคลาดแคลนคำนวณมือบังไฟแสนงานบุญเดือนหกเขาต้องมาหนึ่ง เรียนจบเอกศิลป์ปั่นเตาเผาทานเอกบริหารจัดการนั่งเก็บตรงส่งค่านมลูกสังคมศึกษาจบแล้วมีงานพันผูกคือซอยอีแม่ตำหูกเอาผ้าไปขายให้การตลาด เรียนจบการเมืองมีงานรองรับทำผิดก็ต้องเดินจับเพิ่งรับตำแหน่งเป็นตำรวจบ้านมีสามคณะบทเรียนเจ้าก็มีงานขวัญใจพี่น้องอีสานระเบียบประถมวีระพงษ์วงศิลป์มีสามคณะเด้อบทเรียนเจ้าก็มีงานขวัญใจพี่น้องอีสานระเบียบประถมวีระพงษ์วงศิลป์ ว้าว